และนี่คือดอกกระเทียมป่าลวกจ้ะ และนั่นคือผัดไข่ใส่ดอกกระเทียมป่า
เด็ดๆเอาแต่ข้างเทิงล่ะ เอาถึงมานำเฉย ว่า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ขอเบรกในการเก็บเห็ดและเก็บหน่อไม้ก่อนเด้อจ้า มื้อนี้ขอทำสวนก่อนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ตอนนี้หญ้าก็ยาวแล้วเนาะ ก็เลยต้องมาตัดหญ้าก่อนนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตัดไปตัดมาก็เจอผักค่ะพ่อแม่พี่น้อง สิพาไปเก็บผักก่อนจ้า
พาชมนี่คือดอก โอ้ย เมื่อย หูแมวนะคะ สวยดี เนี่ยค่ะ พืชชนิดหนึ่งที่ทานได้ อันนี้คือดอกของเขา สีเหลือง นี่ค่ะ ต้นของเขา เดี๋ยวให้ดู อันนี้เคยเก็บไปแกงใส่อ่อมหอยนะคะ อร่อย ทานได้ค่ะ ถอนเอาแล้วก็เอาใบอ่อนๆของเขาเนี่ย โอ้ยเมื่อย <laughs> ทำได้แค่นี้เอง หมดแรงก็พี่น้องจ้ะ ชีวิตในอเมริกาเห็นปะ เนี่ยค่ะ ตัดได้แค่ริมนี้เอง หมดแรงละ สตรอเบอรี่ลูกนี้ใหญ่มากเลย โอ้ย ร่วงไปแล้ว สตรอเบอรี่ป่า เก็บไปให้ไก่ เพราะว่ามันไม่มีรสชาติ มันไม่มีรสชาติจริงๆเด้อพี่น้อง บ่ส้มบ่เปรี้ยวบ่หวานเลยจ้ะ จืดจืดลือเลยค่ะ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง เบิ่งค่ะ ตัดได้เอาเหยาะเดียว สิเบิดแฮง หันมาเจอนี่ ป้าพี่น้อง ไวๆ บ่ได้เบิ่งหลาย สิพาพี่น้องมาเบิ่งหยัง ว่ามันเป็นแก่แล้วบ่นี่ เบิ่งค่ะ โอ้ย ดอกหอม ดอกกระเทียมจ้ะพี่น้อง นี่ เบิ่งที่ละพี่น้อง ผัก ดอกหอมป่าจ้ะ อุ้ย ขอโทษ <laughs> หอมป่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็นบ่เนี่ย นี่แก่แล้ว บานแล้วบ่ได้เบิ่งหลายพี่น้องเอ้ย หอมกระเทียม นี่ค่ะ เพิ่นแก่แล้ว เพิ่นบานแล้ว ต้องดอกตุ่มๆค่ะ ถึงจะโอเค คิดว่านะ หรือว่ายังไง อันแก่ๆเป็นบานๆแก่ปะ บ่เคยเก็บบานๆจักเทื่อ อู้ แก่เด้อเนาะ จังใดอะ โอ้ย นี่อันนี้ยังงามอยู่ เอาตรงนี้ก่อน เมื่อยพี่น้องจ้ะ โอ้ย ตัดหญ้า กันยอมมา พูนอยู่ทางพูนอีก อู้ พี่น้อง เก็บผักก่อนจ้ะ เก็บผักก่อน พาเก็บผักด้วยค่ะพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย <laughs> พี่น้องเบิ่งถอนขึ้นมา หัวเพิ่น กระเทียมโทนจ้ะ กระเทียมป่า อุ้ย จะดึงถึงล่ะ เอา ถึงมานำเฉย ว่าแม่นเริ่มจะแก่แล้วบ่จ้ะ โอ้ย แต่ก่อนต้องไปเก็บที่มันกำลังขึ้นมาใหม่ค่ะพี่น้อง มันจะอ่อนยุบๆเลย อันนี้มันขึ้นสูงแล้ว ว้า เร็วมากเลย บ่ได้สังเกต หลายค่ะ ตรงนี้ ถอนขึ้นมาปะนะ บ่เอาเด้อหัวปะนะ แต่ว่าก็บ่น่า น่าจะเด็ดเอาเนาะ บ่ได้เอากรรไกรมา เอาหัวไปใส่บ่พี่น้อง เดี๋ยวดมมันกัน กลิ่นแฮงค่ะกระเทียม กลิ่นคือกระเทียมนั่นแหละจ้ะ บางคนเพิ่นก็เอาไปดองนะค่ะ หัวเพิ่นน่ะ เขาจะบ่ถอนขึ้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้าดึงขึ้นแล้วเพิ่นออกมาทั้งหัวเลยนะ หัวเพิ่นก็เอาไว้ให้เพิ่นขึ้นปีหน้าจ้ะ ตรงนี้บ่เคยถอนเพิ่นจักเทื่อ เพิ่นก็จะขึ้น ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นตลอดเลยจ้ะ ขึ้นทุกปีอะนะ โอ้ย งามแฮงพี่น้อง หลายคัก งามแฮงพี่น้องเบิ่งจ้ะ โอ้ย คือมืดแท้เนาะ เอามุมนี้เบิ่ง คือทรงแดงๆ เดี๋ยวปรับใหม่ก่อน มันเป็นครึมๆ เป็นจั่งใด ตรงนี้มันแดดบดแล้วค่ะ มันก็เลยเป็นทรงนี้ ต้นนี้มันแก่พี่น้อง ต้นใดที่มันบานนะมันจะแก่ด้วยค่ะ โพยซันไอวี่ก็อยู่ใกล้ๆ เด็ดเอาสูงๆ นี่แหละจ้ะ นี่ค่ะ โอ้ย อ่อนๆ เลยพี่น้อง นี่ ตรงนี้สวยๆ เลยจ้ะ อวบๆ อวบๆ ผสมอยู่ในหญ้าพี่น้อง จะแนมเห็นบ่ดูนี่ อุ้ย หักเลยเห็นไหม มันอ่อน มันรัดอยู่ในหญ้า ดอกอ่อนๆ เลยค่ะ เพิ่นจะขึ้นมานี่ ผสมกันอยู่ในหญ้าแห้ง แนมเห็นดอกหอมนำข่อยบ่จ้ะ <laughs> มันเป็นนำกันขึ้นหญ้าหมดเลยเนาะ มดอยู่ในหญ้านี่หลายค่ะ อันช่วงนี้มันเป็นช่วงงานหลายเด้พี่น้องจ้ะ แล้วก็เป็นช่วงภูมิแพ้พร้อม ถ้าจะบ่เฮ็ดก็บ่ได้เด้พี่น้อง มันต้องเฮ็ดตัวจ้ะ เป็นปานใดก็ต้องเฮ็ดเด้พี่น้องจ้ะ กินยาเอา <laughs> สู้เอา บ่เฮ็ด ถ้าเห็นแล้วบ่ได้เฮ็ดแล้วมันหงุดหงิดเด้ มันฮกแหมพี่น้องจ้ะ
นี่จ้ะ เอาอันนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝั่งนี้เดี๋ยวไปเก็บฝั่งพุ้นจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่ง หม่องเดียวกำมือเลยค่ะ หม่องนี้ละนี่ นี่ค่ะ หม่องแก่ๆ บ่เอาจ้ะ แค่เนี้ย ยังเก็บบ่เบิดเด้อค่ะ ก็เอา เอาแน่บ่เอาแน่ นี่ค่ะ มันมีอีกอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เห็นปะ อยู่ท้องนี่ เดินๆ นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ ทรงสิแก่อยู่เด้นี่ ใกล้สิบานแล้ว เดี๋ยวจ้ะ นี่ใกล้สิบานแล้วเด้พี่น้องนี่ อุ้ย แก่แข็งอยู่ข้างล่างแข็ง นี่พุ้นนะคะ อยู่ข้างเทิง อยู่พี้ เดี๋ยวค่ะ เพิ่นเอนไปหาหญ้าบ่ <laughs> บ่แม่น เว้าผิด หาแดด ทั้งสองตัว ขากล้องเพิ่นตั้งต่ำบ่ได้แหมพี่น้อง นี่ต่ำสุดแล้วแหม โอ้ ซื้อแต่ละอันก็บ่ได้ดังใจเนาะ เบิ่งใกล้ๆ กัน นี่จ้ะ ดอกหอม ดอกหอม ดอกกระเทียมล่ะจ้ะ เก็บเลยเนาะ จะได้ไปตัดหญ้าพี่น้องจ้ะ ข้าวก็หน่อยเท่านี้ ตรงนี้
อ้าย สตรอเบอรี่ก็มี สตรอเบอรี่บ่มีรสชาติอะค่ะ สตรอเบอรี่อันป่าน่ะ จืดจืดจืดซื่อๆ เลยค่ะ <laughs> ต้องขอโทษขออภัย ทั้งเก็บทั้งอัน แล้วลูกไหล <laughs> สงสารเจ้าของเถอะล่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ก็คือเป็นกิจกรรมประจำปีเนาะค่ะ ทุกปีก็ต้องมาตัดเฮ็ดความสะอาดจั่งซี้แหละค่ะ ช่วงหน้าสปริง ต้นไม้หญ้าอิหยังก็จะขึ้นมาแบบรกเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เป็นช่วงที่เป็นภูมิแพ้พร้อมพี่น้อง เป็นปานใดก็ต้องเฮ็ดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เพราะว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดมันก็จะรกค่ะ แล้วมันก็จะทำยาก ถ้าเฮารอได้นะ รอไว้นานๆ แล้วมาเฮ็ดนะจ๊ะ มันจะหนากว่านี้ มันก็จะทำยากกว่านี้ รู้ว่ายามใดเฮาสิเซานะพี่น้องจ้า ก็ต้องเฮ็ดค่ะ จำใจต้องเฮ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีคนเฮ็ดเนาะพี่น้องจ้า รอแฟนเพิ่นก็งานหลายค่ะ เฮาก็ต้องเฮ็ดเอง เฮาบ่มีงานประจำ เฮาก็ต้องเฮ็ด ดูแลทั้งข้างนอกข้างใน เท่าที่เฮาจะเฮ็ดได้ล่ะค่ะ ชีวิตในอเมริกาบ่ได้สวยหรูทุกคนดอกค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถึงบางคนเพิ่นจะสวยหรู เพิ่นก็โชคดีไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าของเฮาก็สวยหรูแบบของเฮาเลยค่ะ ธรรมชาติสุดๆ จ้ะ ชอบมากเลยจ้ะ
นี่ค่ะ หอมดอกอันนี้ค่ะพี่น้องจ๋า หอมหอม ว่าแม่นหอมอีหยัง เอ้า ที่ไหนได้นี่จ้ะ ดอกที่มันหอมอยู่นี่ นี่ค่ะ หอมแฮง โอ้ย หอมคัก นี่ค่ะ อันนี้หอมแฮง อันนี้ดอกอีหยังกับพี่น้อง บ้านเฮาก็คือดอกลาตี คล้ายๆ ดอกลาตี แม่นบ่ เป็นดอกลาตีบ่ หอมหอม นี่ค่ะ หอมแฮงพี่น้อง <laughs> มืดแล้ว
ค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย นี่ค่ะ หอมกระเทียมพี่น้องจ๋า โอ้ย เป็นหวัดก็เป็นแฮง สภาพเบิ่งบ่ได้เลยค่ะตอนนี้ เก็บเห็ด เก็บอันหน่อไม้มา 2 เดือนแล้วพี่น้องจ๋า บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนเลย ยุ่งแต่นำเห็ดกับหน่อไม้ค่ะ แต่ก็มาเจอผักอีกพี่น้องจ๋า โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ เดี๋ยวจะเอาคลิปอันผักตัวเนี้ยลงให้พี่น้องเบิ่งก่อน เห็ดก็จะตามมา แล้วก็หน่อไม้นำ เพราะว่าซุมนั้นน่ะถ่ายไว้หลายอันนะคะ แต่อันเนี้ยอาจจะขออนุญาตลงให้เบิ่งก่อนเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีจ้า
เอาลวกเลยจ้ะพี่น้องจ้า ลวกแล้วค่อยผัดก็ได้จ้ะ หอมมากเลยจ้ะ หอมกลิ่นเหมือนกระเทียมเลยจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวก็ใส่น้ำเย็นจ้า สุกแล้ว ใส่น้ำแข็ง เอา มื้อนี้ผัดกระเทียม ดอกกระเทียมใส่ไข่จ้ะ แต่ก็ใส่กระเทียมแท้ลงไปค่ะ เป็นดอกกระเทียมป่าเนาะจ้ะ ที่เก็บมานี่แหละจ้ะ มาเบิ่งกันจ้ะนี่ ผัดไปเลย ใส่ไข่ไข่แดง ใส่น้ำมันหอยจักหน่อย ใส่ซอสซีอิ๊วขาวสักนิด เหยาะน้ำตาลหน่อยๆ ตีไข่ใส่โลด ไข่ไข่ คุณสามีจักเพิ่นไปเฮ็ดอีหยัง ตาประทับตาไว้แล้ว คุณสามีก็ได้ เบิ่งติล่ะ ผัดเลย ใส่ไข่ใบเดียวพอจ้ะ ไข่ก็น้อยๆ นึงดอก แล้วจ้า เป็นได ตาแซ่บบ่ กระเทียมป่าใส่ไข่ ผัดกระเทียมป่า ดอกกระเทียมป่าใส่ไข่พี่น้องจ้ะ ก็เป็นตากินอยู่เด้ล่ะเนาะมื้อนี้ และนี่คือดอกกระเทียมป่าลวกจ้ะ และนั่นคือผัดไข่ใส่ดอกกระเทียมป่า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เป็นตากินอยู่เด้ล่ะเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปซิมก่อนเด้อจ้ะเด้อ อยากบอกว่ามันหวานเด้อพี่น้องจ๋า ดอกกระเทียมผัดเนี่ย ผัดไข่ค่ะ กระเทียมป่าผัดไข่หวานๆ จ้ะ แซ่บค่ะ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ <laughs> อยากได้รสเผ็ด อือหือ นี่กินมั้งพี่น้อง แซ่บจ้ะ อันนี้แซ่บ